ใจกันมาทำบุญในวัดลูกภูเขาน้อยกันจอดรถล็อกคอรถกันเรียบร้อยด้วยนะครับโอ้เดินทางมาไกลกันเลยคุณคนนี้
สวัสดีจ้า อันนี้เขาก็มาหอดงานตะเวนแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดเพลง
ว่ายังไงเสียแก้วได้หมายเลขแล้วใช่ไหม
ก็เลยอัดบ่ได้ย่านติดลิขสิทธิ์
ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าถูกรางวัลอย่าลืมมาร่วมทำบุญที่วัดวัดภูเขาน้อยอีกนะ
บัดนี้เขาก็สิพามาเบิ่งวัดป้าดวัดเพิ่นงามแฮงจ้ะพี่น้อง
ขอบคุณ สำหรับบรรดาท่านสาธุชนครับคนรักวัดภูเขาน้อยก็ต่างเดินทางไปยอมไหนมากันได้ในช่วงนี้
แดงยืนตรงนี้ให้หน่อย โอเค
อาจจะเป็นคุณป้าที่กำลังเดินทางมาก็ดีกำลังผ่านร้านเสื้อผ้ามานะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
มืดมากเลย อะไรล่ะ
นะครับวันพรุ่งนี้นะครับทาง
โอ้ยมีของเล่นด้วย
พี่ภูลได้มากระซิบแล้วน่าจะเป็นหูฉลามนะช่วงนี้
ของขายกับไรพี่น้อง
<laughs> ก็หูหมูกับฉลามขวดกันเลย
แต่ปะโห งานบุญนี่ยังขึ้นไปวัดได้ไหม
ช่วงนี้กำลังวอร์มเครื่องกันอยู่นะครับ คณะกรรมการไม่ต้องหันหรอกมีเวลาเยอะไปดูเที่ยงคืนก็ทัน
ไปไหนอะ
นะ เชิญนะสำหรับทางคุณป้านะคุณป้าใส่เสื้อลายวันนี้มาร่วมทำบุญครับคุณป้ามาเลยครับวันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยครับ ขออยู่ด้วยคนครับ ช้าไปช้าไป เชิญนะสำหรับทางน้องผู้หญิงก็ดีวันนี้มาในชุดนักเรียนก็มาลูกมาร่วมทำบุญกันหนูมาบูชาดอกไม้ก่อนลูกมาบูชาดอกไม้ก่อนครับ มาบูชาก่อนครับมาบูชาดอกไม้ก่อนโอเคถูกต้องนะคุณผู้หญิงชุดเหลือง บูชาดอกไม้ก่อนขึ้นไปด้านบนเพื่อจะไปปิดทองหลวงพ่อบาทจำลองหลวงพ่อปานกัน นะครับ โอ้โหมาแล้วนี่แหละคือน้ำใจของเสี่ยแก้วหมู่สี่นะครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอให้ถูกรางวัลเด้อครับขอบคุณครับ ชอบใจจริงๆ ครับ อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ โกเสียงตลอด มา เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
บ้านงามแฮง
คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา หนักเบาก็ช่วยน้องยาวคุ้มค่า กันดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย สุดยอดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่บนเวทีผมร้องอยู่ด้านล่างโอ้โหสุดยอดขอบคุณพี่สาวยกปอยเชิญนะสำหรับคุณผู้หญิงเสื้อลายชุดลายก็ดีวันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยมาร่วมตำบลปิดทองหลวงพ่อจำลองกันหลวงพ่อปานกันเดินทางมากันเยอะบรรดาหนูน้องวันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยครับเดินทางมาทั้งครอบครัวขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจอาจจะบรรดาท่านสาธุชนครับคนรักวัตถุขน้อยกันอาจจะเป็นทางคนผู้หญิงก็ดี
อะไรอ่ะ
วันนี้สวมหมวกสีหวานแหววมาเลย
ไปเดินดูนู่นนะโอ้มีน้ำด้วย อยากกินเอาน้ำเนี่ย
กำลังเริ่มวอร์มก่อนครับช่วงนี้ครับวันนี้อาเชิญนะสำหรับทางคุณผู้หญิงชุดลายก็เดี๋ยวร่วมทำบุญก่อนเดินทางทยอยไหลมากันเดินออกมากันให้สุดเดินออกมาให้สุดแล้วมาหยุดที่หน้ากองหน่วยการกัน นะครับร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเดินขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะมี
เอา 20 บาทก็พอ
ผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่าลอยฟ้าถือว่าเป็นบุญที่สูงส่งจริงๆใครได้ทำแล้วครับก็จะได้ขึ้นสู่ชั้นสวรรค์ดาวดึงส์อย่างแน่นอนเรามีโอกาสแล้ว ว่างแล้ว ตาเรามองเห็นหูเราได้ยินสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยครับร่วมทำบุญปิดพระป่าลอยฟ้าก่อนขึ้นไปด้านบนครับขึ้นไปด้านบนก็จะ
เอาน้ำนะ เอาน้ำ
พบกับพระพุทธรูปด้านในด้านบนอุโบสถกันก็จะเป็นอารมณ์ปฏิบัติจำลองหลวงพ่อปานก็ดีรูปหลวงพ่อปานก็ดีร่วมปิดทองกันก่อนก็ขอพรจากหลวงพ่อปานพรใดที่ล้ำเลิศพรใดที่ประเสริฐก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านกัน
เอาเลยจะลวกไหมน้ำอ่ะ โอ้
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีครับเสี่ยงเซียมซีแล้วก็เดินทางลงมาซื้อลอตเตอรี่กันประกาศเป็นรอบที่สองแล้วครับน้ำใจของแม่ค้าลอตเตอรี่ยังไม่มีและก็ยังไม่มานะครับนี่แหละคือน้ำใจจริงๆนะครับก็จะเป็นรอบที่สองแล้วอาจารย์นะฮะท่านประธานสายชนกับคนรักวัดภูเขาน้อยกันครับเดินทางทยอยออกมากันเรื่อยๆยังไม่ต้องรีบร้อนกันอาจจะเป็นทางคุณผู้หญิงเสื้อดำก็ดีสวมแมสสีขาวก็ดีเดินมาให้สุดแล้วมาหยุดที่หน้ากองอำนวยการก่อนครับแล้วก็มองมาด้านขวามือก็จะมีทางคณะกรรมการบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธาเนี่ยถือว่าท่านมากันได้สุดจ่ริงๆนะถือว่ามายังไม่ถึงลานบุญคนที่เดินทางมาถึงที่วัดพุทธเขาน้อยร่วมปิดทองนั่นถือว่าเขามาถึงจริงๆมาได้รู้ได้เห็นว่าคือบุญเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็ขอเชิญนะฮะสัปดาห์
นี่ แค่จะว่าเสียงรถอีหยัง อะไรนะ นี ไม่ธรรมดา พี่น้องเพลงจ้ะ
ท่านประธานชนครับคนรักวัดภูเขาน้อยเดินทางทยอยหลั่งไหลมากันเรื่อยๆในช่วงหัวค่ำค่ำคืนนี้เป็นคืนที่7ของงาน งานเรามีทั้งหมด9วัน9คืนจะไปสิ้นสุดกันในวันที่10ธันวาคม กับ 2566 เหลือเวลาเพียงไม่กี่วันครับปีเก่าก็จะผ่านพ้นไปก็ปีใหม่ก็จะก้าวเข้ามาเราก็จะได้สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามากันฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ทางวัดพระเขาน้อยนั้นได้มีการจัดงานปิดทองรองพระบาทจำลองหลวงพ่อปานขึ้นมาในช่วงส่งท้ายปีเก่า
เอาแลกเป็นน้ำไม่ได้เหรอ
ตอนรับปีใหม่กันขอให้สิ่งดีๆเข้ามาคนไหนที่ยังไม่มีเมียใหม่ก็ให้มีเมียใหม่คนไหนที่ยังไม่มีเมียก็ขอให้มีเมียกัน
เออ แต่ถ้าเปิดเพลงไงก็เลยได้หรอ วิ่งใส่เกาลัดแล้ว
นะครับอันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับโอเคนะครับไปอาบน้ำใช่ไหมครับ
อ๋อวิ่งใส่
ขอให้เดินทางกลับไปและกลับมาอย่างปลอดภัยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านในครับทีมงานสตาฟนะฮะทางทีมงาน ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลยเดินแบบมั่นใจด้วยเดินเลี้ยวเราตรงไปเลยอย่าบอกว่าเดินไปเมมไม่ใช่นะ <laughs> น่ะทางไปเมมนั่นน่ะ
กินไหมเนี่ย
เชิญนะสำหรับบรรดาน้องๆก็ดีทางคุณผู้หญิงก็ดีที่ทางมาใหม่ก็ดีร่วมทำบุญกันก่อนรับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันก่อนครับเพื่อจะร่วมทำบุญปิดทองเราด้วยบาทจำลองของปานกันอาจจะเป็นทางคุณผู้หญิงก็ดีใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อน
โอ้ยเสื้อสวยอ่ะ นู่น แต่ตัวใหญ่
ครับตามกำลังศรัทธานะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อน นะครับแต่มาแล้วแต่คุณผู้หญิงเดินแบบมั่นใจเดินทางมาแล้วครับใส่กางเกงยีนเสื้อสีดำ
เนี่ยกางเกง เอ้ย
ครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับใส่เสื้อนิวยอร์กใช่ไหมครับน่าจะใช่เนาะ เชิญนะครับเชิญสำหรับบรรดาท่านสาธุชนครับคนรักวัตถุน้อยกันดังเดินทางทยอยหลั่งไหลมากันเรื่อยๆในช่วงนี้ขอให้โชคดีนะครับมีแต่ความสุขความเจริญกันค่ำคืนนี้เป็นคืนที่7ของงานครับพบกันแน่นอนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการงานของทางหนุ่มโจมาประรมในทางอุ้งอิง
โอ้มีแต่สไตล์เธอเลยต้น 350
เพชรบ้านแพงเราถือว่าโชคดีนะครับมีโอกาสได้ดูได้ใกล้ๆธรรมดาทีมงานก็จะทำการแสดงกันต่างจังหวัดไกลลิบเลยครับพวกเรามีโอกาสแล้วครับมาดูมาชมกันแบบใกล้ๆกัน
เก่งเลย
นะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจอาเชิญนะครับสำหรับบรรดาท่านสาธุชนที่ยังไม่ร่วมทำบุญ ปิดทองพระพุทธบาทจำลองครับด้านซ้ายมือของท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อนนะสามท่านสามคนสามชุดเดินขึ้นไปก็จะพบกับพระป่าลอยฟ้าตอนนี้แตกกิ่งแตกก้านแตกใบออกมาด้วยแรงศรัทธาแรงศรัทธาจากบรรดาท่านสาธุชนนะจะเป็นกิ่งสีเขียว ก้านสีแดงสีม่วงสีเทานี่คือแรงศรัทธา
เพลงอะไรอ่ะ โอ้น่ากินจังเลย ข้าวขาหมู ฮะ ร้านเมื่อวานด้วยดิ เนี่ยเหรอ อีกแล้วอีกแล้ว เท่าไหร่เนี่ย เออเนี่ย ถวายไหม ของเท่าไหร่ครับ โอเคจ้า คลิปนี้ก็สิขอฝากกันไว้สำหรับนี้จ้าพอกันไหมจ้า